มึงทำได้ทุกอย่างเพื่อขายเพื่อน แต่ต่อไปเนี่ย มึงคงหมดเรื่องโมแล้วมั้ง
อย่าฆ่ากูเลย มึงอยากเล่นใคร มึงอยากเล่นไอ้ศักดิ์ไอ้จิน หรือพี่พิเศษ กูบอกความลับหมดเลย
มึงทำได้ทุกอย่างเพื่อขายเพื่อน แต่ต่อไปเนี่ย มึงคงหมดเรื่องโมแล้วมั้ง
ยังมีความลับอีกเยอะเลยกูบอกความลับมึงทุกอย่างเลย มึงอย่าฆ่ากูกูขอร้อง กูขอร้อง
มึงมีความลับเหี้ยอะไร
ไอพี่พิเศษ ไอพี่พิเศษ มีความลับของไอพี่พิเศษ
โดม
ไอ้จิน มันหาเด็กให้พี่พิเศษ เดือนละเป็นสิบสิบคนเลย กูพูดจริงๆกูพูดจริง กูไม่ อย่าฆ่ากูเลย
เฮ้ย
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น